ถ้าพูดถึงพระเกจิอาจารย์ที่มีอายุยืนยาวถึง100 ปีขึ้นไป พระเกจิอาจารย์สายศรีสะเกษในปัจจุบันไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่แสน ปสันโน อายุ 111 ปี แห่งวัดบ้านหนองจิก อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษพระผู้เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาต่อศิษย์เป็นที่เคารพศรัทธาต่อศิษย์ข้าราชการประชาชนชาวบ้านทั่วไปศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศต่างพากันมากราบไหว้ขอพรท่านไม่ขาดสายรวมถึงมีวัตถุมงคลของท่านออกมาหลายรุ่นและหนึ่งในจำนวนวัตถุมงคลของหลวงปู่แสนรุ่นแสนบารมี6แผ่นดินเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองทรงเหรียญไข่พุทธศิลป์ศิลปะแบบไทยลวดลายกนกขนาดทรงเหรียญใหญ่หนามีมิติทั้งใบหน้าของหลวงปู่เหมือนจริงมากด้านหลังเหรียญเป็นรูปพระแม่โพสพซึ่งมีความอ่อนช้อยสวยงามและสื่อความหมายถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆอุดมสมบูรณ์ทรัพย์สินเงินทองมั่งมีจำนวนการสร้างเหรียญรุ่นนี้แต่ละรายการสร้างไม่เยอะ เนื้อทองคำสร้างตามจริง3เหรียญเนื้อเงินลงยาแดง9เหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำ29เหรียญเนื้อเงินลายธงชาติ44เหรียญเนื้อเงิน55เหรียญเนื้อพระพรายเงิน99เหรียญเนื้อนวะลงยาลายทหาร88เหรียญเนื้อตะกั่ว222เหรียญเนื้อตะกั่วลงยาแดง111เหรียญเนื้อสตะหน้ากากชุบทองคำแท้222เหรียญเนื้ออัลปาก้าลายธงชาติ555เหรียญเนื้อทองพ่นทรายปัดเงา555เหรียญเนื้อสามกษัตริย์555เหรียญเนื้ออัลปาก้าซาติน333เหรียญเนื้อปลอกลูกปืนซาติน333เหรียญเนื้อทองแดงซาติน333เหรียญชุดของขวัญ7วัน7สี